สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลูกแก้วเช่นเคยนะคะ วันนี้ลูกแก้วอยู่ที่สาขาเพชรบุรีนะคะ แน่นอนค่ะ เห็นหน้าลูกแก้วแล้วก็ต้องมาพบกับรีวิวรถสวยๆอย่างแน่นอน โดยวันนี้นะคะ เรามีรถนะคะมาให้ทุกคนชมกันอีกแล้ว นั่นก็คือคันนี้ค่ะ TOYOTA YARIS 1.2 S นะคะ ปี 2017 คันนี้นั่นเอง คันนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ บอกไว้ก่อนเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาของเจ้าคันนี้นะคะ มีอะไรที่สวยงามแล้วก็โดดเด่นกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่ไฟหน้าเลยนะคะ ไฟหน้าของเขาเป็นไฟโปรเจคเตอร์รมดำแล้วนะคะ อยากให้สังเกตที่ไฟของเขานิดนึงนะคะ จะตกแต่งด้วยวงแหวนสีแดงนั่นเองค่ะคันนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ LED Light Guiding นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะคันนี้ กระจังหน้าของเจ้าคันนี้นะคะ เป็นโครเมียมสีรมดำนั่นเองนะคะ มาแบบดุดุแล้วก็หล่อๆเลยนะคะ โดยตัวรถของเขานะคะคันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ชื่อสี Quartz Brown Metallic ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ มาดูด้านข้างของเจ้าคันนี้กันนิดนึงดีกว่านะคะ เจ้าคันนี้นะคะมาพร้อมกับล้อขนาด 15 นิ้วค่ะ แล้วก็กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ที่กระจกของเขาจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็นี่ตกแต่งด้วยแถบสีแดงนะคะ ก็คือเป็นตัวท็อปของเขานั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นจุดที่โดดเด่นแล้วก็สังเกตได้ง่ายว่าเจ้าตัวเนี้ยเป็นรุ่นท็อปนั่นเองนะคะ มาพร้อมกันสาดนะคะ มือจับโครเมียมนะคะ คันนี้เป็น Yaris ATIV นะคะนี่ ตัว S ด้วยนะคะ มีตัว S ด้วยนะคะ ไฟท้ายของเขานะคะ ก็เป็นรูปทรงแบบเรียวๆนะคะ ไฟ LED ด้วยเนาะตรงนี้นะคะ สำหรับด้านหลังของเขานะคะ ก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยเนาะเดี๋ยวแกจะเปิดห้องเก็บสัมภาระให้ดูนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะ แล้วก็ support ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครเนี่ยขนของขนแบบ กระโปรงกระเป๋าเสื้อผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะบอกเลยว่าถาดรองอะไรของเขาเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ของเขานะคะ จะอยู่ตรงนี้ อยู่เขาเรียกว่าอะไรนะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ อยู่บนเหมือนแบบหลังคาปะเขาเรียกหลังคาปะตรงนี้นะคะ แล้วก็เขานะคะมาพร้อมกับนี่เลยนะคะ เสริมหล่อด้วยเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ นี่บอกเลยว่าทำให้คันนี้เนี่ยยิ่งดูมีความหล่อมากขึ้นไปอีกนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นระบบ Smart Entry นะคะนี่เดี๋ยวแก้วจะกดล็อกรถให้ดูกันก่อนนะ ไฟติดอันนี้คือล็อกรถเรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจแก้วขออนุญาตเก็บใส่กระเป๋าเลยนะคะ เราเพียงแค่สมมุติว่าเราถือของพลุงพลังมานะคะ เราก็เพียงแค่เอามือเนี่ยเข้าไปนะคะ กดปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เปิดรถได้เลย เรียบร้อยมากเลยนะคะ ไม่ต้องแบบว่าเอากุญแจออกมากดเลยนะคะ ใครที่ถือของพลุงพลังอะไรเงี้ย บอกเลยว่าเจ้าระบบนี้มันก็ช่วย support ได้ดีทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันบ้างว่าจะสวยงามขนาดไหน เข้ามาดูเลยค่ะ เข้ามาภายในของเจ้ายาริสคันนี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของแก้วกันก่อนเลยนะคะ คอนโซลของเขานะคะก็มาในสีดำแบบนี้นะคะ ตัดสลับกับสีเงินนะคะ แล้วก็สีเงินเนี่ยเหมือนเขาจะมีลายแบบวงรีมาด้วยนะคะ นี่ต้องสังเกตต้องเข้ามาดูนะคะ เขาจะมีลายมานิดหน่อยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ หน้าจอมาตรวัดของเขานะคะ เป็นมาตรวัดเรืองแสงนะคะ มาพร้อมกับจอ TFT นะคะ ขนาด 4.2 นิ้วด้วยนะคะ คันนี้ก็ให้มาแบบ เต็มที่เลยเนาะ มาดูที่พวงมาลัยของเขาบ้างนะคะ เป็นพวงมาลัยหนังนะคะ นี่ แล้วก็เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดง นี่ เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกนะคะ คันนี้ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยจะควบคุมเครื่องเสียงกับหน้าจอ ให้ความบันเทิงของเรานะคะ ส่วนด้านขวานะคะจะเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่นั่นเองค่ะ เขาจะแยกไว้ให้2ด้านแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็เพิ่มความสะดวกแล้วก็เพิ่มลูกเล่นให้เราอีกมากมายเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ มาที่หน้าจอสัมผัสของเรากันบ้างนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นหน้าจอสัมผัส 7 นิ้วนะคะ นี่เหมือนแท็บเล็ตเหมือนแท็บเล็ตเลยนะคะ มีวิทยุ iPod FM AM นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ คันนี้ USB Bluetooth นะคะ นี่สามารถเล่นได้เลยนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่เลย โทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ คันนี้ นี่มี HDMI ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมีกล้องมองหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวแก้วจะขออนุญาตเข้าเกียร์ R ให้ดูนะคะ เขาก็จะเชื่อมต่อกับกล้องมองหลังให้เราเลยเมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ R นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ระบบฟังก์ชันการทำงานทุกอย่างยังสมบูรณ์ใช้งานได้ปกตินะคะ เลื่อนลงมานิดนึงนะคะ บริเวณตรงกลางนี้นะคะ ของเขาจะเป็นแอร์อัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ คอนโซลเกียร์ของเขานะคะ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ CVT ด้วยนะคะ คันนี้หน้าเกียร์ก็จะเป็นนี่ช่องใส่แก้วน้ำนะคะ 2 ช่องนะคะ เขาดีไซน์มาแบบนี้เลยนะคะ นี่ ถัดลงมานะคะก็จะเป็นเบรกมือค่ะ พร้อมกับ ช่อง power outlet นะคะ 12 โวลต์ อยู่ด้านข้างกันนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะ ช่องตรงนี้มันสามารถใส่โทรศัพท์ได้นะ จริงๆ เนี่ยตรงเนี้ย แก้วลืมหยิบโทรศัพท์มา อยากจะบอกว่ามันสามารถวางโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็ช่องนี้นะคะ สามารถ ชาร์จแบตได้ มันก็ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบว่า เขาอาจจะออกแบบให้เราในการวางโทรศัพท์บางทีเราขับไปด้วยเนาะโทรศัพท์เราก็ไม่รู้จะวางตรงไหนใช่ไหมเนี่ยช่องเนี้ยวางได้นะคะ support ได้เลย มาที่ตรงนี้ก็เป็นที่พักแขนค่ะ เป็นช่องเล็กๆ พักแขนน่ารักน่ารักนะคะ มีช่องใส่ของเล็กน้อยเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้ สำหรับเบาะของเขานะคะ ก็เป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็เดินด้ายสีแดงนะคะ แล้วก็มีลวดลายนะคะ สีแดงตัดสลับกับสีดำแบบนี้นะ ก็ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เพิ่มความสปอร์ตด้วย แล้วก็รูปทรงเบาะของเขาเนี่ยก็มีความรู้สึกว่านั่งแล้วก็กระชับขึ้นนะคะ อันนี้ก็สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าอุปกรณ์มาตรฐานความปลอดภัยเนี่ยของเขามีแอร์แบ็ก7จุดด้วยกันเลยนะคะ บอกเลยว่าแบบว่า support เราเต็มที่มากๆนะคะ มาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะคะ ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA ด้วยนะคะ คันนี้มีระบบช่วยควบคุมการทรงตัว VSC ด้วยพร้อมระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน แล้วก็ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีด้วยนะคะ และคันนี้ยังมีคู่มือมาให้ด้วยค่ะ ยังอยู่ครบเลยนะคะสำหรับเจ้า Yaris a t i v คันนี้ค่ะ นี่คู่มือทุกอย่างนะคะ เล่มคู่มือ อยู่ครบเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เข้ามาใหม่ไร้ความกังวลแน่นอน ถ้าใครกำลังดูคลิปลูกแก้วอยู่แล้วก็สนใจ เจ้ายาริสสีน้ำตาลคันนี้นะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ก็ครบคันเนาะเดี๋ยวแก้วจะพาเข้าไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างว่ารองรับเราได้ดีขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังห้องผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่เลยเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันเนาะแล้วก็จากที่ทุกคนจะสังเกตเห็นได้นะคะ นี่เลยเขาจะมี baby car seat มาให้ด้วยนะคะ ทั้ง2ตำแหน่งเลยนะคะสำหรับความนุ่มนวลนะคะ เบาะของเขาก็นุ่มนิ่มนะคะ เบาะผ้าก็จะนุ่มนิ่มแบบนี้แล้วก็นั่งสบายด้วยนะคะ แล้วก็สามารถรองรับได้เลย 3 คน ถ้าตัวขนาดแก้วเนี่ยแก้วคิดว่า 3 คนนั่งได้สบายๆเลยเนาะถ้าตัวเล็กกว่านี้อีกหน่อย 4 คนก็ยังเอาไหวอยู่นะคะ แล้วก็headroom อะไรของเขาก็พอดีนะคะ ไม่ได้แบบเตี้ยจนเกินไปนะคะ ก็นั่งสบายแล้วก็ห้องผู้โดยสารค่อนข้างที่จะรับรอง support ได้ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ เน้นย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับเจ้า Toyota Yaris a t i v 1.2 S คันนี้นะคะ ปี 2017 นะคะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 419,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาในทุกช่องทางของบอยรถบ้านได้เลยนะคะ ทั้ง Facebook LINE หรือว่าเบอร์โทรนี้เลยนะคะ 061-602-9777 ค่ะ โทรมาได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของบอยรถบ้านด้วยนะคะ